สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำเพชรจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านที่อร่อยแล้วก็แซ่บมากนะคะ เหมือนจะเป็นร้านลับแต่ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ร้านลับนั่นก็คือร้านอันเจริญนั่นเองนะคะ มีสาขาที่ปงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เปิดมาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็น้ำเพชรได้มากินร้านนี้บ่อยมากนะคะ ก็ร้านนี้นะคะอยู่ เส้นทางไปบางบงเนาะบ้านบางบงนะคะ อยู่ในปั๊มเชลนะคะโอ้โหนะวันที่ไปก็คนเยอะมากนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ แล้วก็ในร้านก็ยังมีห้องแอร์ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยมากนะคะ ส่วนมากน้ำเพชรไปน้ำเพชรจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ แล้วก็ที่ร้านก็ยังมีขนมจีนน้ำเงี้ยวด้วยนะคะ โอ้โหนี่ค่ะ เรามาลอง list กันนะคะ สามีก็สั่งเส้นเล็กมานะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ โอ้โห ฉันก็สั่งเป็น เส้นใหญ่นะคะ แต่เส้นใหญ่ที่นี่จะไม่ใช่เส้นใหญ่จ๋านะ จะเป็นอารมณ์เหมือนเส้นกลางอะเธอ เนาะ แล้วก็เป็นลูกชิ้นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านกันนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ กับร้านก๋วยเตี๋ยวอันเจริญ แวะให้ทุกคนมาอุดหนุนกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะพามากินก๋วยเตี๋ยวที่อำเภอปงนะคะ ชื่อก๋วยเตี๋ยวว่า ก๋วยเตี๋ยวอันเจริญนะคะอยู่ในปั๊มเชล นี่ตอนนี้เราอยู่ในปั๊มเชลแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากนะฮะเขาใช้ลูกชิ้นเนื้อแบบเลิศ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  ไปค่ะ ก๋วยเตี๋ยว อันเจริญ นี่ค่ะ มีขนมเส้นด้วยนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเขา สั่งได้เอาอะไรคะ
เอาเล็กเนื้อพิเศษ
เส้นใหญ่เนื้อ
ใหญ่เหรอ
เส้นใหญ่เนื้อใช่
พิเศษไหม
เอาเส้นน้อยเอ้ยเอาอะไรนะพิเศษเนื้อ พิเศษลูกชิ้นอ่ะ
พิเศษลูกชิ้น
ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้วนะคะอันนี้เป็นบรรยากาศร้านเนาะเนี่ย ร้านอันเจริญสาขาปงเขามีหลายสาขานะแต่สาขานี้อร่อย แล้วก็สาขาอื่นก็อร่อยเช่นกันนะ <laughs> พูดเหมือนจะไม่อร่อยล้อเล่นนะ อร่อยนะคะ นี่ค่ะ มีแอร์นะมีห้องแอร์อยู่ในปั๊มเชล มีเครื่องดื่มนะมีตู้เครื่องดื่มมีน้ำ นู่น เดี๋ยวเรารอสามีเราตักน้ำมาให้ เดี๋ยวเรามารอมาแล้วค่ะ เส้นใหญ่รวมเนื้อฉ่ำๆค่ะ พิเศษ พิเศษอะไร <laughs> ทำไมเหมือนกันเลย ไหน
ไม่น่าจะหาเดียวกันมั้ง
นี่เส้นเล็กเส้นเล็ก
เส้นเล็กนุ่ม
มาเรามากินกันดีกว่า จะเป็นคนที่จะไม่ค่อยปรุง โอ้
ไม่ต้องปรุงก็อร่อยอ่ะจริง
จะไม่ค่อยปรุงเพราะว่า ยังไม่ได้กินข้าวเช้ากลัวแสบท้อง จะกิน ให้ได้ ความอิ่มสักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วค่อยปรุง แต่ไม่ต้องปรุงก็อร่อยอยู่นะ เพราะว่าน้ำซุปเขาอร่อย แฮงเหล้าทุกครั้งต้องเจอร้านนี้นะคะ แล้วการจับตะเกียบของฉันคือจะจับกลับด้าน เพราะฉันจับด้านนี้แล้วมันไม่ถนัดฉันก็เลยจะ จับกลับด้านตลอด มันคือความเก๋ signature อร่อยนะ เส้นใหญ่เขาแบบ ไม่ได้ใหญ่เวอร์ ก็ได้ หกแล้ว ทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ในวันที่เราแฮงเหล้า แซ่บๆเกา
เรื่องเล่านี่ตึงนึกอะไรไม่ออกแล้วนอกจากก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ เตี๋ยวฮ้อน
ดูพี่ชายเรากินสิเฮ้ยน้องชาย อันนี้ไม่ใช่แฟนนะ อันนี้น้องชาย เพราะตอนนี้ฉันโสดแล้ว
อืม
อ๋อ
อร่อย
ไป ไปคำโต
อืม อืม
ใส่อันนี้ด้วย กากหมูนะฮะ
ผักสดก็มีนะ
แล้วแต่เอามาดิ กินเก่งมาก ดูลูกชิ้นเนื้อเขา เป็นแบบเนื้อแบบเอ็นเนื้ออร่อยใช่ไหม
ใช่ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อ อร่อยมาก
นุ่มๆหนึบๆอร่อย แซ่บวันนี้คนเยอะนะ บรรยากาศในร้านตอนนี้คนเยอะมาก
ค่ะ ดีนะเป็นห้องแอร์ด้วย
ใช่ อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงนะ แบบพ่นผักสดก่อน นี่ไง ผักสด อ้าว ดูเนื้อเขาดิ น่าอร่อยเนาะ อืม เรากินบ่อยแล้วร้านเนี้ย อยากให้ทุกคนมาลอง เพราะว่าเป็นร้านที่อร่อย อยู่ตรงไหนนะร้านเนี้ย อยู่ปั๊มเชลเส้นอะไร
เส้นบ้าน
เริ่มปรุงละ
เส้นบ้านใหม่ดอนมูล
เส้นบ้านใหม่ดอนมูลนะฮะ
อยู่ตรงปั๊มเชลเลย
อยู่ตรงปั๊มเชลเส้นบ้านใหม่ดอนมูลเส้นที่จะไป ฝ่ายบางบงนะฮะ บ้านบางบง เส้นที่จะไป นั้น ลองแวะมาทานได้ อร่อย มีขนมเส้นด้วยนะ บางวันเนาะมีน้ำเงี้ยวด้วย
มีทุกวัน
เดี๋ยวนี้มีทุกวันแล้วเหรอ
น้ำเงี้ยวมีทุกวัน
น้ำเงี้ยวมีทุกวันนะ น้ำเงี้ยวก็อร่อย น้ำเงี้ยวถูกด้วยเนาะเท่าไหร่นะ
ทุก30 บาท
30เริ่มปรุงแล้ว แซ่บๆ อืม สบายนางเขาทำดีๆนะขาวขาว
เนาะขาวมาก
สบายนางเขา ทำมาดีล้างมาดีกรอบกรอบ อืม ดีเลย วันนี้เราไม่ได้เอาไมค์มาเสียงก็อาจจะ รวมๆกันนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ได้อยู่เนาะ ลืมไมค์ไว้ ลองดูน้องชายฉันกินเถอะ มันกินแซ่บ บักแว่น แว่นมานี่มา น้องชายนะ แว่นมานี่มาว่ะ
ต้องตายละก่อน
เป็นอะไรกัน เป็นอะไร เป็นอะไรนะ ไม่ใช่หรอ เป็นได้ไงล่ะ แต่งงานแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ไปแต่งตอนไหน
โอ้แอบไปแต่งแล้ว
หืม
แอบไปแต่งกันแล้ว
ทำไมต้องมาแต่งกับฉัน
ก็เพราะว่ารักยังไงล่ะ
ทำไมต้องรักฉันด้วย ผู้หญิงมีเยอะแยะทำไมไม่ไปรัก
มันน่าค้นหานะ แปลกๆดี
เพราะฉันแปลกก็เลยรักฉัน ฉันไม่ปกติเงี้ยเหรอ
ว่า
ไม่ปกติของเธอคืออะไร
คือยังไงอ่ะ
เป็นบ้านะเหรอหรืออะไร
อืม ชีวิตตื่นเต้นดีอย่างกับคนเป็นไบโพล่าเลย
ทำไม
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายสามวันดีสี่วันไข้อ่ะ
แล้วมารักฉันทำไม แล้วก็ไป
จะได้ไม่เบื่อดี
มันอยากเป็นบ้าเหรอ
อืม
อืม อร่อย อยากได้น้ำอ่ะขอโค้กหน่อยดิ แบ่งมาทำไมน้ำแข็ง
โค้กมันไม่เย็นอยู่
พอแล้ว ผู้ชายเติมโค้กให้ โค้กแข็งป่วย กินไหมคะ
เป๊ปซี่เถอะ
อืมสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนั้นเนี่ย
อืม
นางชอบกินไง เป๊ปซี่
ไก่คำตะโต
อร่อย ให้ทำไม
อิ่ม
ให้เพราะอิ่ม ไม่ได้ให้เพราะรัก นึกว่าให้เพราะรัก ให้เพราะอิ่ม
อิ่มแล้วช่วยกินที
ระวังว่าจะได้ใจจากฉัน
ทำไมก่อน
นี่ให้เพราะอะไร
ให้พรัก
รักแค่ไหน
ถ้ามองก๋วยเตี๋ยวที่บ้านเลย
แบบ
ใหญ่มันใหญ่เงา
อีหม้อก๋วยเตี๋ยวนั้นมันเป็นใคร ไปรักมันทำไมเนี่ย
ไม่มีอะไรจะตอบแล้ว ช่วยด้วย
อร่อยจริง คิดถึงพี่ก้อยกับครูอาร์ตเนาะ มากินร้านนี้บ่อยนะ อร่อย เราชอบมากินก๋วยเตี๋ยวอันเจริญ ลูกชิ้นแบบคำใหญ่มาก สดน้ำ โล่งสุดๆ โล่งคอสุดๆอ่ะ ฟีลกู๊ดสุดๆ
เอาน้ำอีกไหม
ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ ฝากไปด้วยนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอันเจริญนะคะ แวะมากินได้นะคะ สาขาปงเนาะ
ผมว่าพิเศษสองแล้วก็แคบหมูสองนะครับ
ไปดู วิธีการทำ แวะมาทานได้นะคะ อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ น่าทานมาก นี่ค่ะ อยู่ตรงปั๊มเชลนะคะ สาขาปงนะคะ เส้นจะผ่านไปฝ่ายบางบงนะคะ มาได้เลยค่ะ ถนนอะไรนะอ้วน ถนนอะไรนะตรงเนี้ย
ถนนทางหลวง1188
ถนนทางหลวง 1188 นะคะ นี่ค่ะ ฝากไปด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวอันเจริญ ไปเจอกันนะฮะคลิปหน้านะฮะ ก็ฝากด้วยว่าเราจะไปกินอะไรหรือจะไปเที่ยวที่ไหนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ วันนี้ก็เจอกันนะคะ บ๊ายบาย อร่อยอิ่มมาก
ชอบคลิปนี้กดไลค์ใช่กดแชร์ ชอบมากๆ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ